สวัสดีครับผม คลิปนี้ ถึงฤดูกาลล่าแล้วครับ เฮ็ดบ่วงดักหนูครับ อุปกรณ์เฮาก็มี หลักบ่วงครับ มีกรรไกรตัดลวด คีมตัดลวด แล้วแต่เฮามักเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่ครับ 11 12 13 มีหมดครับอยู่นี่ เฮ็ดคะกันครับ เวลาไปใส่มันก็สิ ตัวน้อยตัวใหญ่ถืกสบาย เอาคะกันเลย วิธีง่ายๆ ครับ อุปกรณ์เฮา นี่ครับ ลวดนี่ตัดยาวประมาณ 15 เซนครับ เห็นชัดบ่ครับ อาจจะบ่เห็น ต้องหาตะปูหาอันนั้นยากหรอกครับ ปลายไม้ที่เฮาแหลมนี่แหละครับ หลักบ่วงที่เฮาแหลมไว้ แหลมไว้แต่เสียบ บิดเลยครับ ง่ายๆ ครับ บ่ต้องไปหา หามันยาก อันนี้เฮาก็คีมหมุนจักหน่อยครับ จะหมุนแน่นเกินนะครับ ผมจะใช้ลวดเบอร์ 11 เบอร์ 12 เบอร์ 13 เฮ็ดคะกันเลยครับ ผูกหลักกันนะครับ เกี่ยวรอบเดียวพอ มันบ่ขาดหรอกครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ ออกมาแล้ว เห็นชัดบ่ครับ นี่ ประมาณนี้แหละ วิธีเก็บไว้ง่ายๆ ครับ วิธีของผมนี่ เอาเสียบเข้านี้นะครับ จะบ่วุ่นวาย จะบ่ยุ่ง จะบ่ของกันบ่ติด นี่เอาเข้ามาแบบนี้นะครับ เก็บมา พับลงสิครับ สมมุติว่ามันหลายอันเนาะ นี่มันก็เป็นจังซี่ มันจะบ่ติดขัดกันครับ เวลาเราไปใส่นี่ เพราะว่าเวลาเราใส่ เราก็ต้องใส่กระป๋อง ป๋องกาแฟ หรือว่าท่อน้ำเรานี่ ท่อนิ้วเคิ่งครับ จะพอดีเลยกับหัวหนู สาเหตุที่หนูขาดเด้ หนึ่ง เฮ็ดบ่วงใหญ่ ฮูใหญ่ ขาหน้ามันเข้าไปนำ บางทีก็ติดแอว ติดแอว ก็งอมากัดขาดได้ ขาหน้าเข้านำ หนึ่ง เฮ็ดใส่บ่วง บ่วงฮูใหญ่บ่ล่ะ ขาหน้ามันเข้าได้ หนูมันก็ดิ้นแฮง มันสามารถกัดได้ ถ้าเฮ็ดฮูห่วงขนาดนี้พอดีครับนี่ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่เกินครับ นี่วิธีเอาออกง่ายๆ ครับนี่ รูดออกมาแบบนี้ นี่ครับ จะประมาณนี้ พอดีพอดีนี่บ่วง เพราะว่าหัวหนูบ่ใหญ่ลื่นนี่หรอกครับ คนก็เอาขวดสปอนเซอร์ ขวดสปอนเซอร์อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ขวดสปอนเซอร์ เดี๋ยวหูใหญ่ขนาดนี้เลยมันตอนนี้ สปอนเซอร์อยู่ประมาณนี้ หนูนี่ ถ้าขาหนาเข้าไปพร้อม โอกาสมันจะรอดบ่วงก็หลาย คันตัวน้อยเด้เนี่ย คันตัวใหญ่ก็คือขาดครับ เพราะว่าขาหนามันเข้าไปติดนำ มันดิ้นแฮงครับ แล้วมันกัดได้ เดี๋ยวให้เฮ็ดเบิ่งอีกหลังต่อไปครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เก็บก็เก็บง่ายๆครับ วิธีของผม นี่ก็จับมาจั่งซี้เลยครับนี่ ไม้ที่เราแหลมไว้อะ พับลงมา บิดครับ แล้วก็ใส่คีม คีมเราจะหนีบเนี่ย จะหนีบแฮงครับ คีมเราพยายามหาคีมที่มันบ่คมครับ เพราะว่าลวดมันสิเป็นรอยครับ เสียบของหัวง่ายๆเลยครับ ผูกซะเลย ก็บัก ห้อยบักไว้ครับ หมายไว้ มันยังหลักมันยังเสมอกันครับ เอาทบเดียวพอ บ่ต้องมาบิดหลายรอบหรอกครับ ลวด จะบิดอ้อมหลักหลาย อันนี้เราก็หมุนแช่มันแน่น เพราะมันตึงครับ นะครับ เก็บแบบแวบประมาณนี้ ง่ายๆครับ เวลาไปใส่บ่ติดบ่ขัดบ่วุ่นวาย พับเข้ามาจั่งซี้ ถึงฤดูการล่าแล้ว หลักบ่วงเป็นหยังคือลนไฟเลยครับ ไม้มันบ่แข็ง ไม้มันไม้อ่อนครับ เลยลนไฟ ถ้าไม้มันไม้แก่ก็สิบ่ได้ลนไฟดอก ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ถ้ามันบ่หาย ถ้ามันบ่เสีย เราเก็บไว้ก็ใช้ปีหน้าปีนั้นได้อีก มอดสิบ่เจาะครับ พับลงมาแบบนี้ หมุนเลย อันนี้ก็คีม ล็อกจักหน่อยครับ เก็บง่ายๆครับ เอาไปนำใช้เบิ่งครับวิธีนี้ ลวดนี่ผมสิใช้คละกันหมดเลยครับ เบอร์ 11 เบอร์ 12 เบอร์ 13 เพราะว่าเพื่อตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ตัวน้อยก็ถืก เทื่อตัวใหญ่มาถืก มันก็สิบ่ขาดง่ายๆ เวลาเราพยายามซ่า ผสมกันไปเลยครับ ลวด อย่าเอาแต่เบอร์เดียว มีอ่อนมีแข็ง ไอ้ลวดส่วนมากนี่ใส่บ่เกิน 3 วันครับ สามครั้ง ใส่สามครั้ง เปลี่ยนใหม่ได้เลย เพราะมันถืกหมอกแล้วมันจะแข็งครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดบ่วงกะเทยให้เบิ่งอยู่ เพราะว่าอุปกรณ์ก็ซื้อมาแล้ว บ่วงกะเทยทันได้เฮ็ดครับ มีแล้ว ห่วงหยังก็มีเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดบ่วงก็สิ่งเข้ามัน บ่วงกะเทยก็เหลาหลักไว้แล้วครับ วิธีนี่ง่ายๆ ครับ วิธีของผมบ่ยากจังนี้เลย จับมาแบบนี้ครับนี่ จับประมาณนี้ บ่ต้องไปหาตะบอกตะปูสามตะปูสี่หรอกครับ ปลายไม้ที่เฮาแหลมนี่ล่ะ ใส่โลด ง่ายๆ ครับ นั่นก็กลมเหมือนกันล่ะครับนั่น นั่น สอดเข้าไป ออกมา บางคนก็หมุนสองทบแบบนี้ครับ แล้วก็แล้วแต่ถนัด ผมมาทบเดียวพอ เฮาก็คีมบิด พอมันไม่หลัก พอมันหมุนอ้อมได้ เฮาบ่จำเป็นต้องไปหนีบแน่นนะครับ ง่ายๆ ครับ นี่ครับ วิธีจับบิดเลยครับ แล้วก็หนีบ หมุนจักรอบสองรอบนี่แหละครับ มาครับ ใส่แบบนี้ สอดเข้าไป มัดปั๊บ แล้วก็ใช้คีมหนีบเราลักเลยครับหมุนรอบหนึ่งสองรอบ มันกับ พอมันบ่หมุนก็เข้ามาเก็บง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ